เย้ พวกเรา
CGM48 สวัสดีเจ้า
ก็วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนนะคะ จะเป็นตัวแทนกลุ่มมาจับฉลากแข่งทัวร์นาเมนต์ค่ะ
โอเคเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะ
โอ้โห
คือมันเขียนว่าอะไรไม่รู้เลยนะ
กรุ๊ปว่าเป็นเลขกลุ่มปะ
หนึ่ง
สองสามสล็อตสาม
สล็อตสอง
เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่NAKA Channel แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการดูปากนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เพิ่งจบทัวร์นาเมนต์ของ BNK48 ไปใช่ไหมคะ และนี่แหละคือเวลาของเรา นั่นก็คือ
พวกเราก็จะมาเล่นเกมกันวันนี้
ถูกต้องมันก็คือช่วงของพวกเรา CGM48 นั่นเอง ซึ่งพวกเรามาในแมตช์แรกเลยงั้นถามก่อนเลยใครเคยเล่นบ้าง ยกมือสิ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ Champoo เป็นไง
สนุกดีค่ะ วันนี้ก็จะไม่มาแบบเล่นๆแล้ว ครั้งที่แล้วแบบเราสอบ
อุ้ย
เอาจริงแล้ว
น่ากลัวนะคะคนนี้อ่ะคนนี้
ตะกี้คุยในห้องบอกว่าพี่ไม่ได้เลย คุยกับใครคุยกับเคล่า
เขาเป็นทีมฝั่งตรงข้ามไงเราต้องแบบว่าบัฟเขาหน่อย
เอาหรอ อุ้ยงั้นเรามาถาม
อุมากตอนเล่นคือแบบ เป็นคนแบบพูดไม่ปากไม่ชัดไงเดาก็ไม่ค่อยถูกด้วย
อันนี้ไม่หรอก
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
ได้หรอ
อ๋อนึกว่าเดาว่า
บอกว่าสวยชมก็ไม่รับ
อ่ะใครไม่เคยเล่นใครไม่เคยเล่น
ไม่เคย
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อ๋อสี่
ใช่
มีแต่คนตึง
อ่ะเป็นยังไงเจเจ
ตื่นเต้นค่ะบอกเลยชนะ
สิ่งเดียวที่กลัวของเจเจนะคือตะโกนดังทะลุหูฟัง
จริง
นัดกันไว้แล้วว่าต้องดังกว่าเสียงเพลงในหู
จริงคือบอกเลยว่าพี่ที่ฟังหูฟังอยู่เนี่ยคือแบบประหลอดแบบแดงแป๊ดตลอด นี่คนนี้ดีกว่าตัวตึง
หนูแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะหนูดูทุก EP เลยตื่นเต้นมากแบบว่าเมื่อไหร่จะได้รับเชิญมาดูว่าแข่ง
ลองบอกแม่ไหมดีใจหนูวันนี้หนูออกรายการที่หนูชอบ
ช่องนะคะ channel ด้วยนะคะแม่อย่าลืมดูด้วยนะคะปั่นวิวด้วยนะคะ จะดังละดังละ
ทีมนู้นแล้วทีมนู้นคนที่ยังไม่เคยเล่นเป็นไง
นี่ไงอยู่นี่
มั่นใจปะ
ได้อยู่มั้งการอ่านปากมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือเปล่า
ฝั่งพี่ได้ชื่อทีมแล้วนะจ๊ะ
ชื่อ
อยากรู้หรือเปล่าล่ะ
ไม่
เป็นชื่อที่แบบว่าทุกคนเคยได้ยินมาก่อนด้วย เคยออกอากาศมาก่อนด้วย
ใช่ไม่ใช่นะคะ
channel อื่น
channel อื่น CGM48 Channel
ทำท่า
นั่นก็คือ
พยุง
ใช่
ไข่ อะไรนะพยุงไข่
พยุงไข่เดี๋ยวก่อนเรานัดกันว่าพยุงเฉยๆไม่ใช่เหรอพยุงไข่เหรอ
แต่ละคนอุ้มพี่หมดเลยนะ ทีมพยุงไข่
พยุงไข่หวานทีมพยุงไข่มันจะออกอากาศได้
ไข่หวานไง
ไข่หวานอ๋อไข่หวาน
ไข่หวาน
โอเคพยุงไข่วงเล็บหวานจะลอยละอ่ะฝั่งตรงข้ามชื่ออะไรจ๊ะ
ใจเกเร
ใจเกเรตลกอ่ะโอเคอ่ะแล้วมีใครมาแทนอะไรยังไงใครหรือเปล่าจ๊ะ
ก็มาแทนพี่ Sita นะคะ
ส่วนหนูมาแทนพี่ Ping ค่ะ
ทีมนี้มีแต่ตัวแทนนะเนี่ย
ชนะแน่นอนมีเคล่า
ถูกใช่ งั้นเดี๋ยวพวกเราไปประชุมทีมกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ
กติกาดูปากนะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน โดยแต่ละทีมจะมีเวลาวางแผนเพื่อเลือกตัวแทนออกมา 1 คน ให้รับบทบาทเป็น spy ทั้ง 2 ทีมจะต้องสลับกันเล่นทีมละ 1 รอบ โดยในการเล่นแต่ละรอบ ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นผู้ใบ้และผู้ทาย ผู้ใบ้จะต้องพูดคำที่ผู้ทายคำถืออยู่ออกมาให้ชัดที่สุด ห้ามใช้มือชี้หรือทำท่าทาง ถ้าเผลอทำจะถือว่าข้อนั้นเป็นโมฆะอดได้คะแนนและข้ามไปข้อถัดไป ผู้ทายจะต้องอ่านปาก และตอบคำที่ผู้ทายถืออยู่ออกมาให้ได้ แต่ถ้ายังตอบไม่ได้ สามารถข้ามไปคำถัดไปได้ค่ะ โดยระหว่างนั้นคนทายคำจะต้องสวมหูฟังที่เปิดเพลงดังมากๆไว้ด้วย หมดเวลา 2 นาที ตอบถูกกี่คำก็จะได้คะแนนตามที่ตอบถูกไป แต่ spy จะไม่มีเสียงเพลงในหูฟัง และต้องแสร้งทำเป็นได้ยินเพลง เพื่อทำคะแนนและเนียนไปกับผู้เล่นปกติ เมื่อจบเกมแต่ละทีมจะต้องรวมตัวกันเพื่อจับหา spy ของอีกทีม หากจับได้จะได้รับคะแนนเพิ่มไปอีก 10 คะแนน
โอเค ตอนนี้นะคะ พยุงไข่ก็กำลังจะมาคุยกันว่าใครจะเป็น spy ในวันนี้ เราค่อนข้างที่จะจริงจัง เราจะต้องแบบใช้ความเครียดในการคิด คืออะไรวะใช้ความเครียดในการคิด
ใช้ความคิด
เราใช้ความคิด
ต้องเป็นคนที่แบบมีการแสดงชั้นยอดไหม
เออ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ไข่หวานเรียนแบบว่าด้าน
ได้คณะอันนี้มานี่ที่มหาลัย
เก็บหมดทุกอย่างเลยเนาะ รับจบหมดเลยเนาะ
แล้วไหนๆชื่อทีมเราก็พยุง
เจ้าไข่ก็ต้องพยุงเรา
แต่ว่าเหมือนนี่มีเคยมีประสบการณ์การเป็น spy ตอนเล่นของ Undergirl คือเราอะรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบอยากทำแต้มนะอยากดูแต่พอต้องเป็น spy อะมันต้องแบบเหมือนเราได้ยินคำใช่ปะแต่เราต้องคิดหาคำว่าอะไรที่มันใกล้เคียงแล้วมันยังไม่ใช่ เกือบทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบทายถูกแต่ดียังไม่ถูก
ไม่งั้นเราจะต้องมีอีกหนึ่งคนหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าหนูเป็น spy แต่มีคนหนึ่งแสดงด้วยเหมือนกันน่ะ
ต้องทำหน้าเลิ่กลั่ก
โอ้นี่มันแผนซ้อนแผน
มันต้องเป็นแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผน
โคตรมหาซ้อนแผนแล้ว
งั้นเดี๋ยวนี้เล่นทายๆไหมแล้วรอดูเชิงก่อนแล้วแบบว่าให้ทุกคนลองดูก่อนถ้าเกิดคะแนนมันเยอะๆไปแล้วนี่จะได้แกล้งแบบเนียนๆแต่ว่ายังเอาแต้มอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยคะแนนมันยังไม่เยอะเดี๋ยวจะมาทำคะแนนที่ตอนที่เป็น spy เป็นไงแผนเฉียวคมวะล่ะ คือสรุปใครเป็น spy นะ
ใครนะ อ๋อเนี่ยเราก็เล่น
เรียงตามอายุไหม
แต่ว่าตอนก่อนนะเคยแบบว่าเอา spy เล่นก่อนเพราะว่าบอกว่าเขาจะไม่ค่อยจับคนแรกแต่ว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยคนรู้หมดแหละเรื่องแบบแผนนั้นเพราะว่าเคยบอกไปเทปที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะขออีกรอบ
คือเราจะไม่ให้ spy คนแรกใช่ไหม
เออเพราะตอนแรกอะเอา spy เล่นคนแรกไงเพราะว่าเราคิดว่าคนแรกอะคนจะไม่ค่อยสนใจ มันจะลืมไปอะไรอย่างงี้ แต่ว่าแผนนี้มันเคยใช้มาแล้วเราต้องเปลี่ยน
แอบรู้สึกว่าคนที่สี่คนที่ห้ากำลังดี เพราะว่ามันเหมือนแบบมันเจอมาเยอะแล้วอ่ะมันเจอหลายสไตล์มาก่อนหน้านี้แล้วมันจะมีตัวเลือกให้คิดเยอะมากกว่า พอมันมีคนที่อาจจะเล่นเก่งโดยทุนเดิมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบสงสัยคนนี้ไปก่อนละแต่ว่ามี spy มาทบทีหลังเราจะแบบเหมือน weight กันอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเปิดมาคนแรกเลยอ่ะเขาจะเชื่อ sense แรกของตัวเองไงคนส่วนใหญ่
อ่ะงั้นสี่ไหม
สี่ไหม
ได้
สี่
สี่ดีกว่า
อ่ะ spy เป็นคนที่สี่แล้ว
ใครเล่นก่อนดีวะ
แม่เต็มเป็นคนที่สามอะไรอ่ะ
โอเค Latin สาม
คนแรกก็ได้เลยคนแรก
อ่ะหนึ่ง
คนแรกคนแรก
สองหรือสี่สองหรือห้า
อ่ะสองแหละ
อ่ะสองพี่ Nana ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
โอเค
สรุปก็คือคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือพี่ลูกเกดคนที่สองคือพี่ Marmink คนที่สามคือ Latin คนที่สี่คือ Kaiwan แล้วก็คนที่ห้าพี่ Nana ค่ะเย้ไปรอดูใจเกเรได้เลย
เย่ตอนนี้พวกเราทีมใจเกเรนะคะ ก็จะมาประชุมกันค่ะ ว่าใครจะเป็น spy ใครที่ดูแบบว่าหลอกเก่ง
นี่หนูไปดูกลยุทธ์มาจากคนที่ดู
คนวิเคราะห์
ส่วนใหญ่อะคนที่เป็น spy จะต้องพูดเสียงดัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดเสียงเบาเขาจะดูออกว่าเป็น spy เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เพลงเอ้ยไม่ใช่ไม่
ไม่มีเพลงในหู
แต่นี่ว่าเจเจไม่ได้เพราะว่าเจเจเสียงดังอยู่แล้ว
ใช่หนูต้องแบบนี่จริงเจเป็นคนนี้ดีกว่าเป็นคนที่แบบหักเหว่าเราเป็น spy ต้องให้คนอื่นเข้าใจ
ตัวหลอก
ก็จะพูดเสียงดัง
คนที่ acting เก่งอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีอีกคนนึงต้องแบบคนที่เดาเก่งๆต้องแบบแกล้งพูดเบาเขาจะได้คิดว่าเป็น spy
ถ้าใช้พี่ Kaning หลอก
เออ
แล้วพี่ก็แกล้งๆแบบฮะอะไรแบบ
พี่จะตะโกน
แบบงงๆมึน
Kaning มันหน้านิ่งอยู่แล้ว
เออใช่
จริงหน้าแบบว่าไร้อารมณ์
ถ้าพี่นิ่งหัวเราะไม่มีใครจับได้หรอก เราคิดว่าแผนเมื่อกี้แอบไปคุยมานิดนึงว่าทุกคนจะไม่เป็นตัวของตัวเอง
ๆเราจะแกล้ง
เราจะได้เดาไม่ถูก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราคือมีตัวล่อแบบตัวที่ล่อให้แบบว่าคิดว่าคนนี้น่าจะเป็น spy
ก็คือ
ไม่เขาแบบว่าแบบเห็นว่าช่ำไงดูคลิปมาเยอะอะไร
เก่งแน่อะดูคลิปมาเยอะขนาด
คือเดาเปล่าไม่รู้เก่งหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องคิดแผนอะคือดูมาเยอะ
ชนะแน่นอน แล้วใครจะเล่นคนแรก เปิดด้วย นี่ไหมดูตึงอ่ะ
เราต้องเปิดด้วยคนที่แบบไม่ใช่อะไรเลย เคยเปิดด้วยอันนี้แล้วก็
ต่อไป
เราว่าเอา spy ไว้
ไว้กลาง
เออเอาไว้กลาง
กลางๆท้ายๆต่อ
แค่หนูคนที่สอง
ตัวล่อ
ตัวล่ออันนี้แบบ
จะเป็นหนึ่ง
ปกติ
เหวยหนึ่ง
หนึ่งสอง
ตัว
สาม
ฉาบ
หนูก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
spy สี่นั่นแหละ
พี่ลิงเป็น spy นะ
เผื่อเก็บคะแนนใช่ไหม
ปิดด้วยเจเจเผื่อแบบว่าเขาจะแบบเอ๊ะ
สับสนสับสน
จริงแบบ
โอเค
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ เราพร้อมแล้ว หวังว่าเราจะชนะนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมใจเกเรด้วยค่ะ
Champoo พูดแล้วมันไม่เกเรเลย
อ้าวอะไรพูดยังไง
เจเจเจ
ไหนเจเก
เจต้องหันหน้าด้วยปะ
ใจเกเร
ไปเก้าไปเก้าไปเก้า
เต้นเต้น
เจ็บใจคนรักโดนรังแก
โอเค
5 4 3 2 1 go
พอพอพอ
ไปเลยกดเลยกดเลยไปไปไป
กด
พายุน
ปลาทองไม่ใช่พระ
อุ้ยพระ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 ยุน
พายุนไม่ได้ค่ะ
พระยุนไปค่ะปลาทองพัสดุพัสดุพัสมันพัสปันพัส
กีฬาพูดอย่างนี้
โอ้โหลุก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 
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ลุกบะบะปองบะปองบะบะบะไม่รู้บะนิ่มมันลิม
พูดแบบ
นิ่มเลียนิ่มมันอิ่มนิ่มมัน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 ไม่รู้เล่ม
สถานที่ในเชียงใหม่อ่ะ
ฝอยทองฝอยทองฝอยทองฝอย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 
ฝอย
ปังฟันฝอย
ไม่ใช่แน่
5 4 3 2 1 go
เฮ้ยสบายไหมเนี่ย
กด ช่วยทำไมวะ
มีควาย
หมีควาย
สบายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย
เก็บโค้ด
เก็บขน เก็บของ เก็บอะไร
เก็บโค้ด ไม้ยู
ปลาทู
ไม้
ป้าย
ไม้ยูอะไรวะ
ไป
ไม้ยู
ไม่รู้จักอ่ะ
ไปถูไม้ถู
งูข้ามไหมข้ามไหมข้าม
มาอยู่ครับ
เฮ้ย
ไม้อยู่อะไรวะ ไปยัง
ไป สบายปะเนี่ยทำไมได้เยอะจัง
อะไร
พวงมาลัย
ล้านนา
ลากหญ้า
ล้านนา
ลายแก
ล้านนา
ลังแก
ล้านนา
รังแก
ล้านนา
ด้านหน้า ด้านหน้า
ล้าน
ลา รา ลา
ล้าน
ล้าน ล้าน ล้าน ร้านค้า
หน้า
ร้านหน้า
ขนมชั้น
ขนมชั้น
เฮ้ย
สีน้
สีน้
ำน้ำปั่น
ำ น้ำมัน
น้ำปั่น
น้ำปั่น
เทนนิส เทนนิส
เทนนิส
ซามอย ซามอย
ซามอย ซามอย
คำนี้คำนี้
ล้านนา
ล้างหน้า
ล้านนา
ลาดหน้า
ล้านนา
ล้านนา
อันนี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เก็บ
มาอยู่ได้แล้ว เฮ้ยสบายปะเนี่ย
หมดเวลาแล้ว
เก่งไปปะ
9 คะแนน 5 4 3 2 go
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป
ฮิปโป
กดได้โดนนิ้วไปเลย
ออนไลน์ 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 ออนไลน์
ตอนตาย
ออนไลน์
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 ออน
ไลน์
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 เอ้ยออนไลน์ ออนไลน์
ออนไลน์
อีทำไม
กดอีก
กดอีก
กดอีกกดอีก
กดอีก
กดอีก
ระบบนิ้วไม่ทำงาน กดให้น้องหน่อย
กดให้หน่อยกดให้หน่อยมีดยับมีดยับ
มีดยับ
ภาษาใต้
มดยับ
มีดยับ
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 มีด
รีดมีดมีดยับ
ยับ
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 ยับยับ
ยับ
มีดยับ
มีดยับ
อะไรวะยับมีดยับมันเปลี่ยนคำเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยไฟเลี้ยว
คำ
ไฟ
ให้ดูที่หน้าจมูกให้ดูที่หน้าจมูก
ไฟเลี้ยวไฟ
เขี้ยว ไฟ
เลี้ยว
เลี้ยว
ได้
ไป
อีกไปอีก
กดอีกกดอีก
แม่น้ำปิงแม่น้ำปิง
ดอกบัวตอง
แม่
เพ่พังปิง
แม่น้ำปิงแม่น้ำปิง
แม่
แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิง
ลูกชุบลูกชุบ
เบบี
ลูกลูกลูกชุบ
ยุบชุบ
ชุบไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
อีก5 วิ
ไฮไลท์ไฮไลท์
หมดเวลา
เอ้ยเก่งเท่าไหร่
5 4 3 2 1 go
กดเลยกด
ไฮยีน่า
ฮะ
ไฮ
ไห
เร็ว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 ไฮยีน่าไฮอะไรนะไฮยีน่าไฮติยะ
อะไรวะ
ไฮยีน่า Flash sale
อุ้ยคำอังกฤษด้วย
Flash sale
Fashion
Flash
In fresh
sale
Light
sale Flash sale
เรา
เป็นเรา
Flash sale
แฟเจ้า
Flash sale sale
No
เรา Flash sale
เซล
ไข่ sale Flash ขี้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 จู
ขี้จุ
แล้วหน้า
กันชน กันชน
ยายสอย
กันกันกันขากันยักกัน
จัน
กันชน
จะช่วยแล้ว
เข้าก่อนเข้าก่อนอินทนน
กินขนม
กิน กิน คิด อิน คิด อิน
20 20 25
อินพนนคิด ข้าม ขนม
ขนม
เบื้อง
เผือก
เบื้อง
เบื้อง
ขนมเบื้องเบื้อง
พี่หมิงแบบ
ปลั๊กปลั๊ก ปลั๊กปลั๊กปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
ได้ละกี้
ส้มนมยมนม ยาวอ่ะ เขาพูดไม่ชัดอ่ะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
มีคนแตก
5 4 3 2 กด
เรนเดีย
แลน
เลน
แต่ง
เรน
เว้น
เลน
เล่น
เรนเดีย
เว้น
เรนเดีย
เลนเลน
เรน
แฟนเสีย
เลนเดีย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เลนเดีย โปรโมชั่น โปรโมชั่น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น โปร
โม
โป
พ่อ
โป
พ่อฉัน
เกือบโปรโมชั่น
แตงโมสับ
โปรโมชั่น
ไปสอบ
โปรโมชั่น
จักกิ้ม
ฮะ
จักกิ้ม
สลิป
จักกิ้มจัก
เจอกัน
จัก จัก
จักกิ้ม
น่ารักน่ายัก
น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะ
จัก
เอวอะไร จักกิ้ม
สลิป
จักกิ้มภาษาเหนือภาษาเหนือ
อัจฉริยะ อัจฉริยะมาก
ท้ายรถ ท้าย
รถ
ยาย
ท้าย
ตา
ท้าย
หน้า
ท้าย
หน้า
ท้าย
ซ้าย
ท้ายรถ
ขา
ท้ายรถ ท้ายรถ
ถนน
ท้ายรถ
หน้ารถ
ท้ายท้าย
ท้ายรถ
กาดหลวง หลวง กาดหลวง
น่ากลัว
กาด กาด กาดหลวง
หลวง
กาด
ขาย
กาดหลวง กาดหลวง
อีกรอบ
กาดหลวง
งานเยอะ เบื่อ
งานเยอะเบื่องานเยอะงานเยอะเบื่อ
อันนี้ตอบถึงระบายส่วนตัว
จริงยาก
2 คะแนน
ไม่ต้องไปแล้วพี่
5 4 3 2 1
ดูออกเลยดูออกนะคะ
ดูออก สิงโต สิงโต กล่องกระดาษ กล่อง
ดังไปเพื่อนดังไป
กล่องกระดาษล่องเรือยาว กล่องกระดาษ ไม่รู้ โต๊ะโต ฮะโต๊ะโต ไม่รู้อะโต๊ะโตจากกิมก็คือจริง ไม่รู้ คนขับ ไปก่อนไปก่อน คน ห้องขังอะไรวะ คนขับ คนดำคนขับ คนขำคนขับ
ขำอะไรตลก
ขับอะไรก็หลับ คนขับ คนขับคนขับคนขับแม่ขับ อยากว่า คนขับยังแม่ริม แม่ริม ข้าวต้มมัด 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 กาว เอาไว้ดม กาวแท่ง ข้าวแกงกาวแท่ง กาวกาว กาวแท่งเจ้า
เจ้า
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
อร่อย
ก็หวยเลย
มาได้ยังไง
ช็อกโกแลต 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 ช็อกโกแลตได้ยินแต่เสียงกีตาร์ซีเปตองเปตอง เปตองหมดเวลา หมดเวลาหมดเวลา
ดูออกว่าไม่ใช่
หมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใครเวลาไม่ต้องทำตาโตด้วยอ่ะ
3 คะแนนจ้ะ
ส่วนลด ส่วน
ส่วนลด
ส่วน
ส่วนส่วนละส่วนส่วนละส่วนลดส่วนลดส่วนลดส่วนเงินส่วนลดส่วนต้นส่วนนนั่น ส่วน